ปรึกษาคุยกันนะครับเอาเป็นวันจันทร์นะครับขอเวลาแล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้ว่า
ขอบคุณมากครับ
ครับว่าเป็นยังไง
ผมชอบคุณกันนะคุณกันต้องชัดเจน
ครับ ครับ
นะฮะอย่าแบบคุณอีฟนะฮะเพราะว่าในขณะที่เป็นหัวขบวนเป็นประธานเป็นผู้มีอำนาจแต่ไม่มีความชัดเจนในคำตอบให้กับคนที่รอคอย
โอเค อย่างนี้ครับ พี่คือผม ส่วนตัวผมนะถ้าส่วนไหนที่ทุกคนไม่สบายใจไม่ใช่แค่ผมหรอกครับทุกคนพยายามที่จะปรับ น้องทุกคนมีความตั้งใจครับพี่ตัวของอีฟไม่ใช่ว่าไม่เก่ง ผมส่วนตัวที่ผมได้คุยกับน้องนะตัวตัวที่ทำไมถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะคุยไปขอโทษนะเวลาที่คุณคุยแล้วผมก็คุยเพราะมันไม่ใช่เรื่องประเด็นที่เรากำลังถาม ไม่มีใคร ไม่มีใครที่อยากรู้อารัมภบทแต่อยากรู้ว่า
โอเค งั้น
direction connection และ วิธีการที่จะจบเรื่องนี้เราจะจบกันด้วยวิธีอะไร
โอเคครับเดี๋ยวผมพูดวิธีจบให้เลยนะครับวันจันทร์นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ ให้ทางมูลที่แจ้งก็ได้อะว่าจะดำเนินการอย่างไรแต่วันนี้วิธีการจบที่ผม เตรียมไว้ดีที่สุดเรื่องของความโปร่งใส นะ หลังจากจบตรงนี้เวลาบ่ายสองโมงผมจะเดินทางไปที่กระทรวงมหาดไทย ให้กระทรวงมหาดไทยตรวจสอบมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ผมจะร้อง ว่ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ที่ผมก่อตั้งเนี่ยเป็นมูลนิธิที่ทุจริตไหม มีเงินนะเข้าไปหาคุณธรรมนัสหรือเงินเข้าไปหามูลที่อื่นๆไหม นะมีเงินเข้าไปมีการกดเงินสดออกมาใช้ไหม เพื่อความโปร่งใสผมให้ตรวจสอบตัวเอง
ครับ ผมมั่นใจครับว่าไม่มีครับ
นะพี่
นะฮะสิ่งที่สังคมถามไม่ได้คิดว่ามี แต่ถามในฐานะที่ มีรายละเอียดที่เหมือน บทบังอยู่เท่านั้นเอง ที่สังคมรู้สึกแย่ ผมมั่นใจว่ามูลนิธิไม่น่าจะถึงขั้นตอนนั้นและยิ่งโอนให้มูลนิธิคุณธรรมนัสเนี่ยมูลนิธิธรรมนัสเนี่ยไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าในข้อกำหนดมันต้องปิดมันถึงจะไปได้อันนี้ผมว่าไม่ต้องไปเสียเวลาให้ใคร confirm และไม่ต้องไปให้เสียเวลาคุณกันเอาเวลาไปกินกาแฟ
พี่ พี่ผมผมขออนุญาต
นะไม่จำเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมเชื่อว่ามันไม่มี
พี่
นะฮะอ่ะเดี๋ยวฟังก่อนดีฮะ
ครับครับ
อ่ามันไม่มีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามายืนอยู่ตรงเนี้ยเราไม่ได้ถามว่าบอกว่าคุณกันทำผิดนะ เราไม่ได้บอกว่ามูลนิธิทำผิดนะ แต่กำลังบอกว่ามูลนิธิไม่ได้ presentation อย่างครบด้านและชัดเจนก่อนที่มันจะพาไปสู่การเหมือนอิงแอบการเมืองซึ่งปฏิเสธไม่ได้ที่คนจะต้องคิด โดย คนเราเนี่ยเวลาที่มันกระทำอะไรลงไป มันบ่งบอกเจตนาและวิธีการ ตรงนี้เองเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่สบายใจแต่ถามว่าผิดไหม ก็ตอบว่าไม่ผิดนะครับ ต่อให้เป็นมูลนิธิคุณธรรมนัสหรือมูลนิธิธรรมนัสก็ไม่ได้ผิด มันไม่ได้ผิดครับ